FC ทุกๆคน FC แม่บุญรอดทุกๆคนและ FC ของ WhiteChocoCats นะคะ สวัสดีดูนะคะ ตอนนี้แม่บุญรอดกำลังทำหน้าที่ของคุณแม่ ที่หลังจากลูก ดื่มนมเสร็จแล้วแล้วกำลังจะนอน แม่บุญรอดก็เลียก็ทำหน้าที่ให้ ลูกทุกๆคน เขาเป็นแม่ที่ดีมาก เนี่ยค่ะ ลองดูได้เลยแม่บุญรอดเลียตูดให้ลูกๆเลียตูด ทำความสะอาดให้ลูกๆรอดจ๋า รอดจ๋า เหนื่อยไหม ลูกฉี่สงสัยเลียนานตัวนี้ลูกฉี่ แล้วบุญรอดก็เลียกิน แล้วก็เลียต่อ น่ารักมากแล้วรอดเนาะ รอดน่ารักไหม บุญรอดของแม่สวย ตั้งแต่บุญรอดมาอยู่ที่บ้าน และตอนนี้ที่ได้ดูแลเขา ตอนนี้รู้สึกว่าขนเขาขึ้นเต็มแล้ว แล้วก็ ที่เป็นขี้เรื้อน ก็หายแล้วขนแม่บุญรอดสวยมากขนไม่ร่วงนะคะ ขนเขาไม่ร่วง บุญรอดจ๋า อ่ะ บุญรอด บุญรอดจ๋า รอดเอ้ย เนี่ยค่ะบุญรอดบุญรอดตาสวยมากค่ะ รอดจ๋า แล้วขนเขาก็สวยรอดขา ลูกจ๋า ดำมาหาแม่มาลูกมา มาหาแม่หนูมาลูกมาเดี๋ยวแม่ มาหาแม่บุญรอดมา มาหาแม่หนูเลยมา ดำนอนได้แล้วมั้งลูก เดี๋ยวให้แม่บุญรอดไปพักผ่อนข้างนอกบ้าง แม่บุญรอด ออกมาเดินเที่ยวรอบบ้าน อารมณ์ดีรอดจ๋า รอด อ่ะส่งเสียงหน่อยสิลูกอ่ะส่งเสียงหน่อย ส่งเสียงหน่อยลูกส่งเสียงหน่อย ส่งเสียงหน่อยเร็ว เมียเมียเมียส่งเสียงหน่อย อ่ะดีดีดีอ่ะส่งเสียงหน่อย อ่ะส่งเสียงหน่อยเร็ว ส่งเสียงหน่อยเร็ว ส่งเสียงหน่อย เร็ว มีความสุขจังเลย รอด